สวัสดีครับ หลายราศีกำลังมีดวงใหม่ในเดือนนี้ ฟังคำพยากรณ์พร้อมกันในคลิปนี้ กับจักรพรรดิพยากรณ์ครบทั้ง 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ ในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยที่ต้องแบกรับภาระหน้าที่ โดยเฉพาะแบกรับครอบครัวที่หนักและเอื้อเฟื้อคนอื่นมากจนเกินไป จนทำให้ตัวเองลำบาก แต่ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหน หัวใจก็ยังสู้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะครับ ระวังเรื่องสุขภาพความเครียดจนทำให้ตัวเองมีความสุขน้อยลงนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนครับ ในช่วงนี้วาจาเป็นทรัพย์ เพื่อนและสังคมที่คบมีเกณฑ์ที่จะนำโชคมาให้ครับ การเดินทางเพื่อการทำงานมักได้ผลสำเร็จตามตั้งใจ งานด้านบริการ งานสื่อสาร การติดต่อต่างๆ หรือการค้าขาย จะได้รับยอดขายมากกว่าเดิม ระมัดระวังเรื่องการเสียทรัพย์ เพราะว่าญาติพี่น้อง หรือคนรู้จักจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ โดยเฉพาะขอความช่วยเหลือด้านการเงิน ซื้อของในช่วงนี้ระมัดระวังของมีตำหนิ หรือเกิดปัญหาตามมาได้นะครับ การงานของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนครับ การทำงานยากมากยิ่งขึ้น มีหน้าที่รับผิดชอบมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลายๆงานไม่ใช่งานของตัวเราเอง ลูกน้องบริวารทำให้เกิดปัญหามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทำให้วางงานไม่ได้เลย มีเกณฑ์ใจร้อนมากจนเกินไป จนทำให้การตัดสินใจพลาดและมีปัญหาตามมา การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หากสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ งานที่ทำตอนนี้จะส่งผลดี และเกิดความมั่นคงในระยะยาวครับ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่ช่วงนี้คู่ของเรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ติดเพื่อนมากยิ่งขึ้น ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะและมีปากมีเสียงกันได้ อาจมีปัญหาจากทางบ้านและอาจทำให้เกิดเรื่องไม่สบายใจ และส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์นะครับสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักใหม่ ที่มีฐานะที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ฐานะทางการเงินดี ฐานะทางสังคมดี และเป็นที่ยอมรับด้วยครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนครับ มีโอกาสให้ไปร่วมทำบุญสิ่งปลูกสร้าง เช่น วัด วา อาราม โบสถ์ เทวาลัย หรือแม้กระทั่งการถวายพระพุทธรูปครับ เพราะว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นทรัพย์ได้ดี และเทพที่สามารถกระตุ้นทรัพย์และการงานของเราได้ดีนั้น นั่นคือพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี และพระแม่กายตรีครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน เดือนนี้จิตใจเบิกบานมากยิ่งขึ้น มีโอกาสพบปะผู้คนทั้งสังคมเก่าและก็สังคมใหม่มากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้เดินทางไปสถานที่ที่ไกลๆ แต่ส่วนมากแล้วมักข้องเกี่ยวกับวัดหรือความเชื่อความศรัทธา มีเสน่ห์มากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ระวังเรื่องการใช้เงินเกินตัว ยังมีเรื่องเครียดกับคนในบ้านและครอบครัวที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างลงตัวครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนครับ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับผู้ใหญ่ ครอบครัว บ้าน รถ หรือที่ดินสิ่งปลูกสร้างค่อนข้างสูง มีเกณฑ์มีโชคมีลาภสูงมากในเดือนนี้ แต่ระมัดระวังว่าจะมีค่าใช้จ่ายมาแบบไม่ได้ตั้งตัว ทำให้ได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมด รายได้ยอดขายจากการทำงานหรือกิจการงานต่างๆ อาจจะมีปัญหา เช่น หาได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นถึงจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแบบไม่ได้ตั้งตัว แต่เดือนนี้ยังสามารถพยุงไปได้ไม่หนักจนเกินไปครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนครับ เพื่อนร่วมงานบริวารเดือนนี้ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ใช้เล่ห์เหลี่ยม หักหลัง นินทา ใส่ร้ายป้ายสีทำให้การทำงานของเรามีความสุขน้อยลงครับ ดูแลเอกสารให้ดีเสมอ เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราต้องขึ้นโรงขึ้นศาล คนค้าขาย เดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ยอดขายสูงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่จำเป็นต้องสื่อสารมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงแม้เหมือนว่าจะมีปัญหาอยู่มาก แต่ก็มักจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะมีกลุ่มเพื่อนคอยสนับสนุน มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานใหม่ หรือได้กลับไปทำงานเก่า และมักจะส่งผลดีกับเราด้วยครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่แฟนของเราอาจจะติดสังคม ติดเพื่อนมากจนเกินไป ระวังการเลยเถิดระหว่างเพื่อนของเราและแฟนของเราด้วยนะครับ ระวังคำพูดของแฟนของเราจะส่งผลกับงานของเราด้วย โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ สำหรับคนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรง มีเกณฑ์ได้แฟนสายเปย์แต่มักจะเป็นแฟนที่มีอายุมากกว่าหรือเป็นชาวต่างชาติครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนครับ ทำบุญกับเด็ก เช่น เลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก สนับสนุนการศึกษาหรือช่วยเหลือมูลนิธิครับ กระตุ้นโชคลาภด้วยการไหว้พระสวดมนต์ บทสวดที่สำคัญนั่นคือคาถาชินบัญชร นั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อย 7 วันติดต่อกัน กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนนั้น นิ่งขึ้น สุขุมขึ้น เริ่มตัดคนไม่ดีและสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต อยากพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อยากพาตัวเองไปอยู่กับคนที่จะพาเราเจริญ ระมัดระวังเรื่องเอกสาร สัญญา และอาจจะนำไปสู่การเป็นคดีความได้นะครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนครับ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภสูง ทั้งด้านการเสี่ยงโชคและผลตอบแทนที่มาแบบไม่ได้คาดหวัง และมักจะเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ หรือได้โชคจากบ้านและรถของเรานั่นเอง ลูกหนี้ที่หายไปมีเกณฑ์ติดต่อกลับมาเพื่อชำระหนี้ หรือเกิดการประนีประนอมในการชำระหนี้ครับ การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้จะได้พบโอกาสด้านการเงินมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม วาจาเป็นทรัพย์ ทั้งการสื่อสารกับมนุษย์ เทพและเทวดาทั้งหลาย ทั้งหมดนั้นมักจะได้ผลเป็นอย่างดีครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนครับ คนทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มเห็นผลงาน มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเพิ่มค่าตอบแทนครับ ระมัดระวังการโดนคนที่ทำงานใช้เล่ห์เหลี่ยมเตะตัดขานินทาว่าร้าย และขโมยผลงานของเราด้วยนะครับ คนทำธุรกิจระมัดระวังคู่ค้าที่ตอนนี้อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน เพราะเขาอาจจะคิดไม่ซื่อ และเราอาจจะเสียเปรียบในระยะยาว คนทำงานด้านการเสี่ยงโชค ธุรกิจสีเทา มีโอกาสเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่ช่วงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านอาจทำให้เกิดความเครียดและกระทบความสัมพันธ์ได้ ช่วงนี้อาจมีแพลนอยากท่องเที่ยวหรือเดินทางร่วมกัน ซึ่งเป็นผลดีกับความสัมพันธ์และการเงินของทั้งคู่ด้วยนะครับสำหรับคนโสดอาจจะเจอเนื้อคู่แบบไม่ได้ตั้งตัว คู่ที่เราพบนี้อาจจะอายุมากกว่า มีหน้าที่การงานที่สูงกว่า และมักจะพบรักกันจากที่ทำงานหรือสถานที่ทำงานครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนครับ กระตุ้นโชคลาภด้วยการไปขอพรพระราหูนะครับ หากต้องการบ้านหรือรถให้ไปขอพรกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองประจำจังหวัดที่เราต้องการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่สม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นโชคลาภของเราด้วยนะครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้น แต่งตัวใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะช่องท้องระบบทางเดินหายใจ ไข้หวัดหรือโควิดนะครับ ช่วงนี้มีคนนินทาว่าร้ายคนอื่นให้กับเราฟัง เพราะฉะนั้นอย่าเผลอไปผสมโรงนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหากับเราได้ ระมัดระวังคนปลอมแปลงเอกสาร หรือแอบอ้างเอาเราไปทำธุรกรรม เพราะอาจจะเกิดปัญหากับเราในระยะยาวครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนครับ เงินจากการทำงานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ค้าขายดีขึ้น ผลประกอบการจะสูงมากยิ่งขึ้นครับ โชคหล่นทับตัว เงินเข้ามาหลายทางมากยิ่งขึ้น ของที่หายอาจจะมีเกณฑ์ได้คืน หรืออาจจะได้ของที่ดีกว่าเดิมมาทดแทนครับ ระมัดระวังเสียเงินไปเพราะว่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป ซื้อของระมัดระวังการมีตำหนิ หรือซื้อสินค้ามาแล้วอาจเกิดปัญหาตามมา มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการทำบุญและสร้างกุศลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนครับ งานในช่วงนี้ค่อนข้างหนัก หน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างมาก แต่ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยทำให้งานออกมาค่อนข้างดีและมีประสิทธิภาพครับ มีเกณฑ์ค้นพบงานใหม่ที่เราชอบ และเป็นงานที่เห็นโอกาสสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้เราในระยะยาว กลุ่มสินค้าความสวยความงามแฟชั่น และการบันเทิงโดดเด่นมากๆ จะสามารถทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่อง ระมัดระวังลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหาหรือทุจริตในองค์กรได้นะครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนครับ คนหลายคู่ตอนนี้เริ่มเบื่อและไม่มีความสุขในสถานะความสัมพันธ์ การรักษาความสัมพันธ์นั้นยากขึ้น บางครั้งอาจตัดสินใจแยกกันอยู่ หรือทนกันไปแบบไม่มีความสุข ลองเปิดใจเปิดอกคุยกันดูนะครับ สำหรับคนโสดอยากจะโสดต่อเหงาบ้าง แต่ก็เริ่มชินกับการอยู่คนเดียว วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนครับ รักษาศีลห้าตั้งจิตอธิษฐาน เลิกทานเนื้อสัตว์ 3-7 วัน แล้วขอพรที่เราต้องการ รับรองเกณฑ์ที่จะได้รับและสมปรารถนามีสูงมากๆครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้รู้สึกว่าอยากทำบุญมากยิ่งขึ้น หาความสงบให้กับชีวิต มีเกณฑ์มองหาสถานที่ปฏิบัติธรรมครับ อยากคุยกับคนที่มีอายุมากกว่าที่จะคุยกับเด็กหรือคนรุ่นเดียวกัน มีเกณฑ์ปวดหัว ไมเกรน เวียนหัว หรืออุบัติเหตุบริเวณศีรษะ ระมัดระวังด้วยนะครับ ความเครียดยังคงเป็นเรื่องที่น่าห่วง โดยเฉพาะกับคู่ครองและหุ้นส่วนครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนครับ รายได้มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี โชคลาภไหลมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆทาง และไหลมาตลอดทั้งเดือน โดยเฉพาะโชคลาภทางด้านการทำงานนะครับ แต่ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ตอนนี้อาจจะหมดไปกับการรักษาญาติผู้ใหญ่ของเรา หรือค่าใช้จ่ายทางครอบครัวที่มาแบบไม่ได้ตั้งตัว คนทำกิจการบริวารที่ทำงานให้ยังสามารถสร้างยอดขายให้เราได้อย่างต่อเนื่องครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนครับ มีโอกาสได้เปลี่ยนงานกระทันหัน ได้งานใหม่ เปิดสาขาใหม่ หรืออาจได้ย้ายสาขาใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่ และมักจะเป็นงานที่เกิดจากเพื่อนชักชวนด้วยนะครับ คนทำงานประจำระมัดระวังเจ้านายทำงานพลาดแล้วอาจจะโยนความผิดให้เรา หุ้นส่วนคู่ค้าของเรายังเป็นปัญหาที่เคลียร์กันไม่จบ และส่งผลให้เกิดความไม่สบายใจให้กับเราอย่างต่อเนื่อง ถึงอาจจะมีปัญหามาก แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนาเป็นต้นไป งานอยู่ในเกณฑ์ดี เงินอยู่ในเกณฑ์ดีตลอดทั้งเดือนครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่ความรักเหมือนจะดี แต่ก็มีเรื่องที่ไม่สบายใจ เป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทำให้ต้องฝืนยิ้มให้กันไปวันๆ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า และอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนครับ ขอพรด้านการงานและการเงินกับปู่พญานาคนะครับ ร่วมทำบุญบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม หรือสร้างสถานปฏิบัติธรรม จะทำให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายน ช่วงนี้มีเกณฑ์ป่วยไม่สบายร่างกายอ่อนแอ ระวังการมีเรื่องจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ศัตรูใส่ร้ายป้ายสีแต่งเรื่องนินทาว่าร้าย จนทำให้เรามีความสุขน้อยลงครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายนครับ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากตลอดทั้งเดือน มีโชคลาภไหลมาจากหลายทาง ส่วนมากจะเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อนฝูงให้การสนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดี ถึงจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่เพื่อนก็ไม่ปล่อยให้เราเดินคนเดียว ผลตอบแทนด้านการงานและกิจการการค้า เดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ดีมากขึ้นกว่าเดิม คนมีหนี้จะเริ่มทุเลาเบาบาง หรือหลายคนอาจจะปลดหนี้ได้เลยนะครับ วางแผนการเงินให้ดีนะครับ เพราะว่าเดือนนี้มีเงินเข้าหลายทางอย่าชะล่าใจนะครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายนครับ อาจเกิดปัญหาในที่ทำงานที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ รวมถึงทำให้เราอาจจะได้เริ่มงานใหม่ด้วยนะครับ มีเกณฑ์ได้เริ่มทำกิจการใหม่และหุ้นส่วนใหม่ ซึ่งมีเกณฑ์จะสามารถสร้างการเติบโตได้เป็นอย่างดี ญาติพี่น้องอาจจะตัดสินใจลงทุนให้ หรือสนับสนุนการตัดสินใจของเราคนทำงานประจำผลงานโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และเริ่มเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น คนค้าขายจะค้าขายดีอย่างต่อเนื่อง แต่กำไรอาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่ระมัดระวังมือที่ 3 จนอาจทำให้ต้องเลิกรากันได้นะครับ ส่วนคนโสดด้านความรักยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ รอไปก่อนนะครับ วิธีการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายนครับ หาโอกาสไปถวายหลอดไฟ น้ำมันตะเกียง หรือถวายประทีปเพื่อกระตุ้นการเงินให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หากมีเวลาให้ไปกราบไหว้พระพรหมด้วยนะครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้โชคเข้าข้าง คิดสิ่งใดมักได้สิ่งนั้น ทำให้มีความสุขตลอดทั้งเดือน รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้น บริหารเสน่ห์เก่งมากขึ้น และที่สำคัญมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนครับ ในเดือนนี้หาเงินง่ายได้เงินเยอะ แต่มักไม่เหลือนะครับ เพราะว่าหมดไปกับความบันเทิง ความสุข และก็การออกสังคม เห็นใจคนอื่น สงสารคนอื่น จนอาจจะทำให้ตัวเองเสียเงินเสียทองได้นะครับ ปัญหาการเงินที่สะสมมาอาจจะมีเกณฑ์คลี่คลายและก็หมดหนี้ในเร็ววันนี้ มีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือของขวัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ โชคลาภมาไม่ขาดมือ และมีมาหลายทาง สิ่งที่สำคัญมากที่สุดตอนนี้คือ ห้ามใจตัวเองในการใช้จ่ายเงินด้วยนะครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนครับ คนทำงานอิสระหรืองานฟรีแลนซ์ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับงานเพิ่มและเป็นงานที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ คนทำงานประจำไม่โดดเด่นมากสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นที่รักของคนที่ทำงานทำให้การทำงานมีความสุขมากยิ่งขึ้น เจ้าของกิจการได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำ เพราะรายได้สูงขึ้น ยอดขายสูงขึ้น ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ออกดอกออกผลครับ คนค้าขายยอดขายดีขึ้น ให้ขยันในการบริหารเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะจะสามารถกระตุ้นการเงินได้เป็นอย่างดี ดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่เข้าใจกันดี มีเกณฑ์พากันไปเที่ยว ดูหนัง ฟังเพลง เป็นคู่ที่มีความสุขครับ ระวังเรื่องเดียวคือน้ำหนักอาจจะขึ้นทั้งคู่นะครับ สำหรับคนโสดเสน่ห์แรงมากขึ้น ทำอะไรก็ดูดีไปหมด คนเข้ามาจีบเยอะ ระวังสับรางไม่ทันนะครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนครับ เดินทางไปไหนให้ใช้ทานนำหน้านะครับ เห็นคนลำบากหรือคนต้องการความช่วยเหลือให้เข้าไปช่วยทันที จะสามารถกระตุ้นโชคลาภได้เป็นอย่างดี หาเวลาไปปล่อยเต่าสัก 21 ตัวหรือจะเป็นปลาก็ได้ เพื่อให้การเงินดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้รู้สึกว่ากำลังใจในการใช้ชีวิตน้อยลง อารมณ์แปรปรวน วิตกกังวล ทำให้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ ทำให้การตัดสินใจนั้นพลาดอยู่บ่อยๆนะครับ ปัญหาที่เคยเจอมาอาจจะดูทุเลาเบาบางลงบ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้จบได้สักที ปัญหาเรื่องสุขภาพยังต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุและของแหลมของมีคมครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนครับ การเงินดีขึ้นเรื่อยๆ มีเกณฑ์ได้รับเงินมาจากหลายทาง แต่ได้มาเท่าไหร่ก็ต้องมีเรื่องต้องจ่ายครับ โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัว บ้าน รถ จนอาจจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ ระวังการโดนโกง หักหลัง ยักยอก จนทำให้เราเสียทรัพย์ได้ คดีความเกี่ยวกับการเงินหรือผลประโยชน์ต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลายลงหลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป คนค้าขายลูกค้าจะมากยิ่งขึ้น แต่ต้องออกแรงมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนครับ ระมัดระวังโดนใส่ร้ายป้ายสีในที่ทำงานหรือสังคมการทำงาน จนทำให้เราเสื่อมเสียเสียชื่อแล้วก็โดนตำหนิได้นะครับ อย่าชะล่าใจมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการทำงานและส่งผลเสียในระยะยาว พนักงานประจำระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดี เพราะคำพูดเหล่านี้อาจจะทำให้ผู้ใหญ่ไม่พอใจได้นะครับ เจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการ หากมีการร่วมหุ้นลงทุนให้พิจารณาให้ดีอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเอกสารและสัญญาต่างๆด้วยครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่มีเกณฑ์จะเอาความเครียดจากการทำงาน มาลงกับคนในบ้าน มาลงกับคนที่เรารัก และจะส่งผลเสียกับความสัมพันธ์ได้นะครับสำหรับคนโสดในช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนครับ บางทีก็อยากมีแฟน บางทีก็อยากอยู่คนเดียว แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับแฟนจากออนไลน์ หรือว่าคนไกลบ้านไกลถิ่นนะครับวิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนครับ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิวิปัสสนาให้ได้อย่างน้อย 7 วันต่อกันนะครับ อุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ปัญหาต่างๆคลี่คลาย และใช้ชีวิตด้วยความราบรื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนในช่วงนี้ทันคนมากขึ้นทำให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นดวงแข็งศัตรูมักแพ้ภัยตัวเองหาความตื่นเต้นใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอและมีเกณฑ์ว่าจะมีเพื่อนที่อายุน้อยกว่าเราด้วยมีความสุขกับการกินเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์น้ำหนักจะขึ้นนะครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนครับรายได้มักเกิดจากการเดินทางหรือกลุ่มเพื่อนฝูงและ connection ของเราครับการร่วมหุ้นลงทุนส่งผลดีทางการเงินเป็นอย่างมากแต่ต้องหวังผลในระยะยาวนะครับจะค่อยๆดีวันดีคืนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มาจากความผิดพลาดของคนอื่นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะยังไม่เด่นมากสักเท่าไหร่แต่เงินไม่ขาดมือผู้ประกอบการมีเกณฑ์ได้ลูกน้องเก่งๆเข้ามาช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนครับมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานสูงและถ้าเปลี่ยนแล้วมักจะดีครับคนในครอบครัวอาจจะมีโครงการสร้างธุรกิจหรือค้าขายซึ่งหากเราได้ร่วมด้วยจะส่งผลดีมากๆระวังมีปัญหากับเพื่อนหรือคนรู้จักรูปร่างสันทัดผิวไม่ขาวมากจะทำให้เราเกิดปัญหาใหญ่กับการงานของเราคนทำกิจการยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องหากมีปัญหาด้านสภาพคล่องเร็วๆนี้จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนครับคนมีคู่หากช่วงนี้ต้องการมีลูกมีเกณฑ์ที่จะสมหวังแล้วนะครับสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะมีแฟนเด็กหรือมีเด็กเข้ามาเกี่ยวพันระวังจะหลงมากจนทำให้เสียเงินเสียทองนะครับ วิธีการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนครับ มีโอกาสให้ไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก หรือช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส เด็กยากไร้หรือมูลนิธินะครับ กราบไหว้ขอพรพระยานาคจะช่วยกระตุ้นทรัพย์ได้ดีมากๆเลยครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงนี้คิดแต่เรื่องของการหาเงิน กลายเป็นคนสุขยาก ยิ้มยาก หัวเราะยาก ปิดตัวไม่ค่อยเข้าสังคม จนอาจส่งผลให้เกิดภาวะโรคซึมเศร้าได้นะครับ มีเกณฑ์จะมุ่งเข้าสู่ทางธรรมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนครับ ในเดือนนี้หาเงินได้เท่าไหร่ก็มีเรื่องต้องจ่าย ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ระมัดระวังการหลงเชื่อไปลงทุนจนทำให้ขาดทุน หรืออาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลได้นะครับ คนค้าขายออนไลน์หรือทำงานต่างประเทศ เดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโตครับ หากมีปัญหาสะดุดด้านการเงินยังมีคนรักหรือกลุ่มเพื่อนคอยสนับสนุน ทำให้สามารถพยุงผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างดี เดือนนี้มีโชคมีลาภและมักจะมาจากคนใกล้ตัวครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนครับ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนด้านการทำงานให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และจะส่งผลให้เดือนนี้และเดือนหน้าการเงินดีขึ้นเรื่อยๆ มีเกณฑ์ได้รับไอเดียหรือคำแนะนำจากกลุ่มเพื่อน ทำให้ได้มีช่องทางใหม่ในการหาเงินเพิ่ม ผู้ประกอบการเร็วๆนี้จะมีคนมาเสนอโปรเจกต์และได้ร่วมงานกัน และถือเป็นงานที่ดีทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่คนรักเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดี และพยายามเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆเสมอ สำหรับคนโสดเสน่ห์แรงดีครับ แต่ระวังการตัดสินใจที่เร็วเกินไปด้วยนะครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนครับ หาเวลาไปไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคเงินช่วยเหลือซื้อที่ดินวัดหรือสถานปฏิบัติธรรม ไหว้พระราหูด้วยของดำ จะทำให้ร้ายกลายเป็นดี สิ่งดีจะทวีคูณครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายน เครียดสะสมทำให้การตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่างพลาดบ่อยๆครับ คนรอบข้างไม่ค่อยเป็นใจไม่ให้กำลังใจ และหลายครั้งคนรอบข้างก็บั่นทอนจิตใจ ปัญหาในอดีตกลับมากวนใจทำให้เกิดความเครียดมากกว่าเดิมครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนครับ ช่วงนี้เสียเงินไปกับบุตรหลาน บริวาร ลูกน้อง รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ถึงแม้จะหาเงินได้ไม่ขาดมือ แต่ก็เก็บไม่ได้สักที ระวังการซื้อของต่อจากคนที่เรารู้จัก แต่คุณภาพไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ผู้ประกอบการต้องเสียเงินไปกับความผิดพลาดของบริวารครับ โชคลาภและลาภลอยมีเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่เสมอ และเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนครับ ระมัดระวังปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำงานแบบกระทันหันทันด่วนนะครับ คนค้าขายระมัดระวังโดนใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราเสียชื่อและส่งผลกับยอดขายของเรา คนทำงานประจำระวังเพื่อนร่วมงาน เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้เรา ช่วงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับ หากจะต้องเปลี่ยนงานให้รอหลังวันที่ 30 มิถุนายนเป็นต้นไปครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่ปัญหาภายในครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงส่งผลกับความรักและความสัมพันธ์ของเราสำหรับคนโสดในช่วงนี้คบคนง่ายแต่ก็เบื่อไวเหมือนกันครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนครับ ไหว้พญานาคเสริมดวง ให้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตคลี่คลายลง เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิให้ได้อย่างน้อย 15 วันต่อกัน และอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอนะครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ วาสนาของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน ในช่วงนี้โฟกัสเรื่องการหาเงินมากขึ้น อยากสร้างชีวิตสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ระมัดระวังโดนคนใกล้ตัวหรือเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อแทงข้างหลัง ปวดหลังปวดข้อกระดูกยังเป็นเรื่องที่ต้องระวังอยู่นะครับ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนครับ การเงินเหมือนเทวดาเข้าข้าง โชคลาภมีมาไม่ขาดมือ แต่มักจะต้องจ่ายกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เช่น ปัญหาของคนอื่น เรื่องของคนอื่น ระวังการใช้เงินกับของฟุ่มเฟือยและการตามใจตัวเองมากจนเกินไป รายได้จากผลประกอบการ การทำงาน หรือการค้าขาย เดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ของขวัญเงินทองจากบุตรหลานและบริวาร มีเกณฑ์ที่จะได้รับค่อนข้างสูงครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนครับ คนทำงานเกี่ยวกับความเชื่อวัตถุมงคล ขายของมือสอง หรือธุรกิจสีเทา เดือนนี้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ คนทำงานประจำงานมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนที่รอการเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์สมหวังสูงมากๆ และผู้ใหญ่จะเมตตาด้วยครับ ธุรกิจกงสีหรืองานที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือแฟนของเรา อาจจะติดปัญหาอยู่บ้าง แต่จะดีขึ้นหลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปครับ ผู้ประกอบการเดือนนี้จะมีคนมาเสนอโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนครับ คนมีคู่คู่ของเรามีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ อาจหลงผิดหรือโดนหลอกมา เพราะฉะนั้นดูแลให้ดีนะครับ ส่วนคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาจีบในตอนนี้ ภายนอกดูดีแต่ระวังสิ่งที่เขาซ่อนไว้ อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ วิธีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนครับ ช่วงนี้เน้นการทำบุญให้ทานมากที่สุด ทั้งกับวัดมูลนิธิคนยากไร้ จะทำให้เงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สักการะท้าวเวสสุวรรณจะช่วยให้การงานราบรื่นและเงินรุ่งเรืองมากกว่าเดิมครับ ทั้งหมดนี้คือจักรพรรดิพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายน 2566 ครับ อาจารย์หวังว่าคำพยากรณ์นี้จะเป็นประโยชน์ด้านการให้กำลังใจ และให้เราทุกคนสามารถวางแผนชีวิตล่วงหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าเราทุกคนจะอยู่ราศีใดก็ตาม อาจารย์ขอให้เราทุกคนสุขสำเร็จ สมหวัง ร่ำรวย รุ่งเรือง เป็นที่รักของเทพเทวดาและมนุษย์ ทรัพย์ใดในอดีตที่เป็นของเราขอให้ปรากฏในภพชาตินี้กัลยาณมิตรปรากฏ ทรัพย์ในอดีตปรากฏ ขอให้เราทุกคนได้กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญครับ สาธุครับ